ผมณัฐนันท์ บัณฑุวนิช
ผมธีรวิชญ์ มณีรัตนาศักดิ์
ผมธนวัสส์ วิจิตรวรานนท์
ผม กิติพัฒน์ พงพาพัฒน์
ภารกิจคือการไปสำรวจดวงจันทร์ Minmus จะทำการขุดทรัพยากรแร่จากภายในดาวเพื่อที่จะนำมาศึกษาต่อยัง Kerbin โดยเราจะส่งยานไปทั้งหมด สาม ลำ ลำแรกคือ Scanner โดยเราจะส่งยานลำนี้ไปโคจรรอบ Minmus ในลักษณะการโคจรแบบ Polar Orbit ใช้ทำหน้าที่สแกนทรัพยากรแร่ภายในดวงจันทร์ Minmus เพื่อที่จะส่งหน้าที่ต่อให้กับยานลำที่สอง ยานลำที่สองคือ Minmus Miner เอ็ม เค วัน โดยเราจะส่งไปลงจอดในบริเวณที่มีทรัพยากรแร่ที่อุดมสมบูรณ์ โดยการดูข้อมูลจาก Scanner และยานลำสุดท้ายคือ SSTO ใช้ทำหน้าที่นำแร่ที่ Minmus Miner เอ็ม เค วัน ขุดได้ กลับมายัง Kerbin เพื่อใช้ในการศึกษาต่อไป
Scanner ที่เราส่งไปนั้นเป็นยานไร้คนขับ โดยที่มีตัวสแกนด้านบนสุดของยาน ยานลำนี้มี สาม เฟส เฟสแรกใช้ในการไต่วงโคจร ที่สองใช้ในการปรับวงโคจรให้เป็นวงกลม และปรับองศาของวงโคจรให้ให้ตรงกับดาว Minmus และเฟสสุดท้ายใช้ในการเดินทางไปที่ Minmus และปรับวงโคจรให้เป็น polar orbit โคจรรอบ Minmus
Scanner จะไต่ระดับความสูงจนถึง แปดหมื่น เมตร หลังจากนั้นใช้ Delta V ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพื่อทำให้ Scanner โคจรรอบ Kerbin ในรูปทรงวงกลม หลังจากนั้นปรับองศาการโคจรให้ตรงกับ Minmus ใช้ Delta V เก้าร้อยยี่สิบ เพื่อเดินทางไปยัง Minmus และปรับวงโคจรให้อยู่ในรูป polar orbit เหนือ Minmus ที่ระยะความสูง แปดหมื่น เมตร
Minmus Miner เอ็ม เค วัน จะประกอบไปด้วยตัวขุดเจาะที่อยู่บริเวณด้านบนสุดของยาน ยานลำนี้จะมี สี่ เฟส เฟสแรกใช้ในการไต่ช่วงวงโคจรไปบน Kerbin เฟสที่สองใช้ในการปรับองศาให้เป็นวงกลม และใช้ปรับองศาของวงโคจรให้ตรงกับดาว Minmus และเฟสที่สามใช้เดินทางไปยัง Minmus และปรับองศาการโคจร เฟสสุดท้ายใช้ในการลดวงโคจรและลงจอดบนพื้นผิวดาว Minmus
เมื่อ Minmus Machine ไต่ระดับความสูงจนถึง แปดหมื่น เมตรแล้ว เราจะใช้ Delta V ทั้งหมด หนึ่งพันสามสิบ เพื่อใช้ในการโคจรรอบ Kerbin และปรับองศาการโคจรให้ตรงกับ Minmus หลังจากปรับองศาการโคจรให้ตรงแล้ว จะใช้ Delta V ทั้งหมด เก้าร้อย เพื่อเดินทางไปยัง Minmus หลังจากที่เราไปถึง Minmus แล้ว เราจะ burn ทาง Retrograde ให้ Minmus Machine โคจรอยู่รอบ Minmus ในระยะที่ความสูงประมาณ เจ็ดหมื่น เมตร หลังจากนั้นก็ให้ลงจอดณบริเวณที่เราใช้ Scanner สแกนไว้แล้วว่าบริเวณไหนมีแร่เยอะบ้าง
ยานลำสุดท้ายในภารกิจคือ S S T O Transfer M K วัน เรานำยานนี้ไปโคจรและลงจอดบน Minmus เพื่อที่จะถ่ายโอนแร่จาก Minmus Miner M K วัน เข้ามายังตัวเอง และนำแร่ที่ได้ขนส่งกลับมายังโลก
และยานลำสุดท้ายของเราคือ S S T O นะครับ โดยเราจะไต่ระดับความสูงไปถึงระดับความสูง แปดหมื่น เมตร หลังจากนั้นก็ทำให้มันโคจรรอบ Kerbin ในรูปทรงวงกลม และปรับระนาบการโคจรให้ตรงกับระนาบการโคจรของ Minmus หลังจากนั้นใช้ Delta V ประมาณ สามพัน เพื่อเคลื่อนที่ไปยัง Minmus เมื่อเราไปถึง Minmus แล้วเราจะ burn ไปทาง retrograde เพื่อให้ S S T O ของเราโคจรรอบ Minmus ด้วยความสูงประมาณ เจ็ดหมื่น เมตร
Minmus Miner เอ็ม เค วัน ของเราประกอบด้วยโซลาร์เซลล์สองแผง เพื่อที่จะใช้สร้างพลังงานไฟฟ้าในยาน Narrow Band Scanner เพื่อสแกนปริมาณแร่ที่อยู่ใต้ยานของเรา พร้อมแท่นส่งสัญญาณจำนวนสองอัน แท่นขุดเจาะแร่ที่จะถูกเก็บไว้บริเวณลำตัวยาน ถ้าเราต้องการใช้เราก็แค่เปิด Cargo Bay ถ้าเราไม่ต้องการใช้เราก็แค่เก็บกลับเข้าไปที่เดิมและปิด Cargo Bay ลง สาเหตุที่เราใช้ฐานขุดที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ เพราะจะสะดวกต่อการเคลื่อนย้าย แม้ว่าการขุดเจาะบนดาวเคราะห์ในเกมนี้ ปริมาณแร่ต่อพื้นที่จะไม่ได้ลดลง แต่หากมีวัตถุชิ้นไหนที่เราสนใจบนพื้นผิว เราสามารถขับไปขุดเจาะได้ง่ายขึ้น
และยานลำสุดท้ายของเราคือ S S T O นะครับ โดยเราจะไต่ระดับความสูงไปถึงระดับความสูง แปดหมื่น เมตร หลังจากนั้นก็ทำให้มันโคจรรอบ Kerbin ในรูปทรงวงกลม และปรับระนาบการโคจรให้ตรงกับระนาบการโคจรของ Minmus หลังจากนั้นใช้ Delta V ประมาณ สามพัน เพื่อเคลื่อนที่ไปยัง Minmus เมื่อเราไปถึง Minmus แล้วเราจะ burn ไปทาง retrograde เพื่อให้ S S T O ของเราโคจรรอบ Minmus ด้วยความสูงประมาณ เจ็ดหมื่น เมตร หลังจากที่เราโคจรรอบ Minmus ด้วยความสูง เจ็ดหมื่น เมตรแล้ว เราก็จะทำการลงจอดณบริเวณที่มี Minmus Machine ตั้งอยู่ให้ใกล้เคียงที่สุด และลงจอดบริเวณที่มี Minmus Machine ตั้งอยู่ และนำหินที่เราขุดได้จาก Minmus ไปศึกษาต่อ
หนึ่ง การส่ง Minmus Machine เกิดการพลิกคว่ำเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่อ่อน สอง การส่ง Scanner ขึ้นไปโคจรเกิดการพลิกคว่ำของตัวยานเนื่องจากส่วนหัวของยานหนักเกินไป สาม เราพยายามที่จะนำ Scanner ไปโคจรรอบ Minmus แต่หลุดวงโคจรเนื่องจากความไม่ระวังเรื่องเวลาและความแรงของไอพ่น